อ๋อแถวไหนว่าว่าดังๆกว่าเพื่อนพุทธังทำดี ธัมมังทำดี สังฆังทำดี เรื่องถูกตีไม่มีแน่แน่ คุณครูและพ่อแม่ ท่านรักแต่คนทำดี คาถานี้ว่าที่ไหนครับ อ๋อว่าที่บ้านพ่อแม่สังฆังทำดี เรื่องถูกตีไม่มีแน่แน่ คุณครูและพ่อแม่ ท่านรักแต่คนทำดี อ๋ออ้อนพ่ออ้อนคุณครูเลยคุณครู เอาอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม โอ้เก่งมากครับมีไว้ความชี้ไปที่คุณครูคุณครูท่านสอนท่านสั่งชี้ที่ใจจงตั้งใจฟังและจงตั้งใจดู เอาเสียงเบาแล้วเสียงเบาอีกแล้วเอาอีกไหมครั้งหนึ่งสองหนึ่งสองสาม เรามีไว้ดู โอ้ เรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งจงตั้งใจฟังและจงตั้งใจดู จำได้ไหม?